สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบพ้อกับออมออมคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ออมได้ ขนมจีนนะคะส่วนน้ำยาสิเป็นอีหยังเข้ามาเมืองกัน อืบนี่นะคะ ขนมจีนน้ำยา อีหยังเอาอีหยังเนาะมีผู้ใดรู้จักบ่คะ คือขนมจีนน้ำยา กระปินั่นเองนะคะน้ำยากะปิค่ะนี่โอ้ยมึง หอมห่วยห่วยนะหอมห่วยห่วย ส่วนผสมที่อยู่ในน้ำกะปินี่ก็คือมีกระปิดีนะคะกระปิชั้นดีแล้วก็ <clears throat> กะซิมี น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็มีผงนัว ผู้ใดบ่มักผงนัวก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอ้อมเนี่ยขาดบ่ได้นะสิได้นัวๆนะคะ เสร็จแล้วเฮาก็สิมีเครื่องเคียงก็คือผักต่างๆนะคะ มีผักดองนะคะนี่ผักดองต่างๆมีแครอทมีเอ่อหัวไชเท้ามีเอ่อแค่ไอ้ผักเอ่อบรอกโคลีนะคะแล้วมีพริกมีอหย่างหนักในนี่นะคะแล้วก็มีแตงนะคะ อันนี้ก็แตงดองนะคะแตงแตงน้อยๆดองนะคะ แล้วก็มีอันนี้คือผักลวกนะคะ ผักลวกเนาะ กะหล่ำลวกแล้วก็มีแตงสดนะคะ ส่วน <coughs> ส่วนผสมจี้จัดต่อไปก็คือ พริกนั่นเองพริกทอดนะคะ ว่ามีหมองว่างนะคะว่างไว้เครื่องโต๊ะ แล้วก็มี พริกป่นนะคะ นะเอามาใส่ส่วนผสมกันดีกว่าโอ้ยสุกโลกส้นล้นออมก็ได้ ส่วนผสมอันแรกก็ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ <laughs> คืออย่างเนาะ อืม ทำนี้กันเนาะ ปึ๊บเอามา น้ำกระปินะคะ น้ำกระปิกะปิเฮา ราดลงไป <coughs> โอ้ยน้ำลายไหล อ่าเฮาปรุงรสแบบว่าอย่าให้กะปิเข้มมากเกินไปเนาะค่ะเนาะ เอาพอดีพอดีนะคะ <coughs> นี่ ใส่หลายๆรสน้ำกะปิเพราะว่ากะปิบ่ได้เข้มปานใดเนาะ โอเค เอาพริกผงพริกผงอ้อมนี่ก็เผ็ดเผ็ดเลยจ้ะอ้อมก็สิขอใส่น้อยๆเนาะ เพราะว่าเฮากินพริกหน่วยพริกพริกเผา ใส่เอ่อเฮากินพริกพริกเผาเออพริกทอดพริกทอดโอ้ยบ่ผิดบ่ถูก เฮากินกับพริกทอดก็ได้เนาะ นี่ น้ำจึงนองเลย <laughs> นี่คือพริกทอด อ่ะ มาว่างไว้ข้างบนเพื่อความสวยงามนิดนึงจุ๊บ โอเคแล้ว โอเคแล้วนะคะ นี่ ขนมจีนน้ำยากระปิของเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟทุกทุกคนแล้วนะ ไปค่ะ ทุกๆคนมากินขนมจีนน้ำยากระปิกับอ้อมๆน้ำกันค่ะ มาเริ่มค่ะ กสิมาผสมเข้ากันนะคะ กินขนมจีนนี่อ้อมย่านย่านย่านดีดใส่ตานะคะ ว่าถนัด โอ้โห น้ำลายไหล ส่งไปน้ำกะน้ำลายคือน้ำลายไปน้ำ <laughs> แซ่บ ส่งเข้าหากัน ว้าว สีสัน แซ่บแต่แซ่บขนาด แต่แซ่บคักอีเดีย <coughs> ต้องเว้าแห้งๆเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆบ่ได้ยิน เดี๋ยวทุกคนไม่ได้ยินสักเท่าไหร่ โอ้ยลืมเอาแนวมาวางช้อน วางใส่นอกบัน แป๊บนึงนะคะเด้อกะสิอัน สุกละหกเนี่ยจักหน่อยลืมเอาแนวมาวางเนาะ <coughs> อ้อมสิ อ้อมขออนุญาตถ่ายรูปหน้าปกจากข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อเอาท่าคักๆท่าใดเนาะ เอาท่าเลย พอแล้วล่ะ ยัดเข้าไปอีหลีเลยเพียง อืม อ้าโถ่ แซ่บคัก น้ำน้ำกะปินี่โอเคเลยนะคะ แบบว่าบ่ได้เข้ม นะใส่หลายๆโหลดว่ามัน ใส่เป็นแบบแกง แกงขนมจีนไปโหลด อ่าผลน้ำ เอาช้อนมานี่ มาไว้ถ้าสดน้ำนะ ปลาโถ่ถ้าแซ่บคัก แซ่บแซ่บแซ่บอีหลีจ้ะมา มาลงมือกิน เอาว่างซ้อนไว้นี่เนาะ ออมใส่ส้อมดีกว่าเนาะเพราะว่าถนัดดีเนาะ อืม แถบทางนี้จะเป็นผักดอง อันนี้ผักลวก อืม แซ่บ อืม เผ็ด เผ็ดคักเผ็ดเนี่ย เผ็ดพริก พริกอ่อนพริกพริกของอ่อนนะเผ็ดเผ็ดว่าอีหลีนะคะ เอาบังอีก เอาไว้ใส่นอแตงนี่เนาะ เอามาไว้ทางเทิงบัดเครื่องเลยค่ะเอาไว้ข้างล่างบัดบัง ลองใส่มือมันกันนะเป็นนั่นแหละ อร่อยง่ายๆแค่มีกระปิ อืม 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 คันเราปรุงน้ำกะปินี่ได้พอดีพอดีนี่อืมสุดยอดเลยนะคะ อย่าปรุงให้เข้มเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเราสิได้มาใส่หลายๆนี่เนาะ เราราดหลายๆแล้วมันก็นัวนะ พริกหน่อย พริกทอด พริกแห้งทอด อ่าเผ็ดมาก แตงกรอบดีดีจ้ะ เอามาไว้ทางนี้หมดซะ เนาะ จะได้บ่เครื่อง อืม แซ่บ กินต่อกินต่อ พริกหน่วย อืมเผ็ด เผ็ดมาก อ่าอืมแซ่บคัก หลายอยู่นะจ๊ะ เยอะมาก ดูนะว่าจะกินหมดไหม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ เอาพริกมาเพิ่มค่ะเอาพริกมาเพิ่มเนาะ สามสามเม็ดก็พอละ เพราะว่าพริกเผ็ดมาก กำลังได้ที ความเผ็ดกำลังมาเยือน เพิ่มทวีคูณความเผ็ดนะ อืม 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 น้ำ <coughs> น้ำกะปิ <coughs> น้ำกะปิ เห็นแมวแลนข้างนอก ผักกระดะผักกระดำมาสั่น <laughs> ผักกะหล่ำเนี่ย หวานหวานเนาะ ผักกะหล่ำผักกะหล่ำลวก อืมเข้ากัน ความหวานก็จะมา อ่ะ ก็จะมาลดความเค็มด้วยนะ อืม แต่ว่าออมบ่ได้อืม บ่ได้ต้มแบบเข้มคักเลยค่ะอืมแซ่บคัก อันนี้เป็นผักดองหมดเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้อันนี้ก็พริกดอง เอาไว้ใส่แบบเอาไว้นี่ก่อน อืม เผ็ด พริกพริกแห้งทอดเผ็ด โอ้ย เม็ดมึงนึงนี่สุดยอดเลย กินอย่างรวดเร็ว ทันเวลา อืม ตอนนี้อิ่มนะคะแต่จักหน่อยก็สิอืด ขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะเนาะ แซ่บอีหลีนะคะ น้ำยากะปิ เอากะปิมาต้มนะคะใส่น้ำตาลจักหน่อยแล้วก็ใส่นกผงนัวน้ำนะคะ ปรุงรสชาติอย่าให้ออกเข้มนะคะเฮาชิมเบิ่งเลยอย่าให้ออกเข้มมากนะคะเพราะว่า มันเข้มหลาย เวลาเฮามาราดใส่กับอัน เส้นขนมจีนของเฮาเนี่ย โอ้ยเริ่มเผ็ดเขา เผ็ดมากนะเผ็ดนักเขานักเขานะ ใครถ้าเกิดว่าอัน เฮาต้มเข้มหลายเวลาเฮามาราดใส่เส้นขนมจีนเฮาเนี่ยเฮาสิใส่น้ำได้น้อยนะคะ คันใส่น้ำได้น้อยแล้ว ขนมจีนอืดมันก็สิบ่ค่อย บ่ค่อยนัวบ่ค่อยลื่นนะคะนี่มีน้ำนี่ก็แบบ โอ้ยสดโจกๆเนี่ยอร่อย ง่ายๆนะง่ายๆแค่มีกะปินะคะโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนคือเก่านะคะนะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามมารับชมคลิปแล้วก็เม่นไว้นะคะผู้ใดบ่สะดวกเม่นก็บ่เป็นหยังนะคะผู้ใดสะดวกเม่นก็เม่นไว้เนาะค่ะเนาะอ้อมไปตอบทุกเม่นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะคนเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเลยนะคะเด้อ ที่เป็นด้านบนสุดนะคะ ที่เป็น แจ้งเตือนทุกทุกทุกครั้ง ที่อยู่ด้านบนสุดนะคะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมอ้อมนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีกินแซ่บอยู่ดีไม่แห้งกันเนาะค่ะเนาะสุขภาพแข็งแรงทุกคนจ้า